นะ มันน้ำแรงมาก นี่แล้วก็เพิ่มพวกนี้เข้าไป ใช้วิธีถ้าแห้งแล้วนะคะใครได้ทำตามครูไปนี่ก็สามารถที่จะตบสี ให้เป็นตะไคร่น้ำได้เลยนะคะเนี่ย ถ้าตบวันนี้ พฤหัสหน้าก็เสร็จ เราจะลงบนกระจกนะคะเพื่อจะได้โชว์ได้เลย นะคะเราก็ ใช้สีโดยไม่ต้องแตะน้ำมันเยอะ เราจะแตะครั้งแรกนะคะแล้วก็ สัปดาห์หน้าก็อาจจะแตะอีกครั้งเดียว เพราะว่าถ้าเกิดฝืดเราถึงจะเพิ่ม ตอนนี้สีเขาหนืดแล้วอากาศในนี้แห้งนะคะ สามารถที่จะเพิ่มน้ำหนักของตะไคร่น้ำได้เลยโดยเฉพาะสีเขียวแล้วก็สีขาวตบ สลับกันนะคะแล้วก็จะเห็นรอยของการตั้ง สะบัดปุกันตั้งขึ้นแล้วมองดีๆจะเหมือนเขาขึ้นเป็น ตะไคร่น้ำเกาะ อันนี้เป็นเหมือนกับปากถ้ำ สีที่ปะลงไปเนี่ยจะเป็นสี ขาว สีเดียวแล้วส่วนที่เหลือในภูกันก็จะมีส่วนที่เป็นสีดำ และที่เหลืออยู่ที่ปลายภูกันก็มีสีน้ำตาลนะคะเราตบผสมกันไปเลยไม่ต้อง ไปล้างนะคะ เพราะว่าภูเขาเขาก็มีหลายสี งานสีน้ำมันเป็นงานที่มองไกลนะคะ ถ้ามองใกล้ๆจะดูเหมือนเลอะเทอะแต่ถ้ามองไกลๆแล้วจะได้รูปร่าง เราอาจจะต้องเก็บละเอียดนิดหน่อยโดยใช้ผู้กันเล็กๆแต่ตอนนี้เราตบให้เห็นสีว่าตรงไหนอยู่ไหน อะไรอยู่ยังไงนะคะแล้วเราค่อยเพิ่มทีหลัง ต้องมีสีขาวด้วยถ้าต้องการให้มีตะไคร่น้ำที่เกาะสีเขียวชัดๆเพราะตอนนี้พื้นข้างล่างเป็นสีดำหมด ที่จะยากก็มีตรงน้ำอ่ะล่ะค่ะจะยากหน่อย นี้เราก็จะเลยมาแถวบริเวณที่เป็นน้ำตกละ ตกน้อยๆนะคะอาจจะไม่เห็นหรอกวันนี้ เพราะว่าสีอื่นเขายังแฉะอยู่ ขออนุญาตเพิ่มสีดำอีกหน่อยเพราะสีดำเราใช้เยอะ เพิ่มสีดำนะคะ ตรงนี้จะเป็นหินที่ตั้งขึ้นแล้วก็มีตะไคร่น้ำเกาะเป็นหย่อมๆตอนนี้พื้นยังมีสีน้ำเงินและสีดำรออยู่ดังนั้นเราใช้พู่กันที่มีสีเก่านั่นแหละค่ะโดยไม่ต้องล้าง แปะแปะแปะให้ดูพรุนๆเพราะว่า มีตะไคร่เกาะอยู่ ก็ไม่ต้องไประบายให้เรียบนะคะ ส่วนที่เป็นสีดำก็จะต้องดำสนิท เพราะจะทำให้มองแล้วลึกเข้าไปข้างใน แล้วก็จะทำให้ดูยื่นออกมาเมื่อเวลาเราเพิ่มสีขาวเข้าไปหรือสีเขียวเข้าไป วันนี้เป็นแค่การรองพื้นเท่านั้นนะคะแต่รายละเอียดเนี่ยอาจจะมีตบต่อในอาทิตย์หน้า ตบสีเข้าไปเยอะๆนะคะแล้วพอแห้งเนี่ยเราตบสีอ่อนเข้าไปเนี่ยสีเข้มจะสวยมากเลย จะดึงดูดภาพขณะที่เราแปะๆอยู่นี่ก็ยังมองเห็นว่าเป็นภาพอะไรแล้วนะคะ จะเห็นเป็นภาพน้ำตก น้ำที่ไหลแล้วนะคะเป็นก้อนหินที่เป็นรูปที่ เปื้อนๆไปนะคะ แต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราเพิ่มอีก ทำไมถึงบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเพราะว่าตรงนี้แฉะแล้วนะคะมีสี ถ้าเราแปะไม่ดีสีขาวหรือสีใสของกระจกก็จะผุดขึ้นมา ต้องรอให้ชุดนี้เขาแห้งก่อนเช่นเดียวกับผ้าใบ นะคะผ้าใบก็ ตกแต่งเลยไม่ได้ถ้าตกแต่งตอนนี้ภายในวันเดียวกันเนี่ย ก็จะไม่ได้รูปที่เราลงไปเพราะว่าสีที่ลงเนี่ยก็จะจมหายไปกับสีเก่า สีใหม่ไม่เกิดก็เลยไม่สมควรที่จะให้เสร็จ ดังนั้นถ้าเกิดทำเยอะๆเนี่ยก็ต้องรองพื้นแบบนี้ค่ะให้หลายๆอัน แล้วมาเก็บรายละเอียด ทีละแผ่น อันนี้เราก็ขอเว้นช่วงนี้ไว้เลยให้เห็นว่า เป็น ตะไคร่น้ำอยู่ก้อนนี้อีกก้อนหนึ่ง เน้นเอาไว้นะคะ เว้นให้เห็นเท่านั้นเองแล้วเราก็แปะของเราต่อไป บริเวณนี้จะเป็นส่วนที่มีสีขาวเยอะ สีขาวที่จะพองให้เห็นเป็นตะไคร่น้ำเยอะๆนะคะ เป็นแนวของเขานะคะยังไงก็ต้องเก็บบรรยากาศข้างหลังก่อน ใจเย็นๆนะคะเวลาวาดพวกนี้ อยู่ในที่อากาศถ่ายเทนะคะบางทีสีก็เป็นมลภาวะไม่ดีเหมือนกันตอนนี้ครูเพิ่ง จะอบรมมา เกี่ยวกับการอยู่ในอากาศที่มีสี อยู่ตลอดเวลาบางทีเราชินนะคะเราชินกับการอยู่กับสี แต่บางคนเนี่ยนักศึกษาบางคนเข้ามาเรียนกับครูเนี่ยเขาบอกอาจารย์ เวลาวาดในห้องนะคะก็จะมีการรู้สึกมึนศีรษะ เพราะนั้นก็เลยต้องบอกเขาว่าอยู่ในอากาศที่ถ่ายเทนะคะ และสีเวลาวาดภาพเนี่ยแห้งจริงๆเราถึงจะเอาเก็บกลับ เข้าห้องได้ ไหมอบรมได้ความรู้ด้วย สิ่งแวดล้อมนะคะเพราะนั้น ต้องระวังบางทีเรารู้สึกว่าเรามึนศีรษะโดยที่เราไม่รู้ตัว ว่าเราเกิดจากอะไรทั้งที่เราก็อยู่ในอากาศที่ดีแต่เปล่าบางทีเราหมกมุ่นอยู่กับอะไรบางอย่างอย่าง การวาดภาพ อยู่กับสีอยู่กับน้ำมันอยู่กับทินเนอร์นะคะโดยที่เราไม่รู้ว่านี่คือสิ่งที่เป็นอันตรายกับร่างกายเราด้วย ดังนั้นก็ นะคะถ่ายเทนะคะอากาศ อันนี้เรายังไม่เน้นให้เขียวขึ้นมาแต่นี่ที่ห่วงคือตรงนี้เดี๋ยวจะไม่สวย ถามว่าไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกถ้าทำแบบนี้เนี่ยกระจกเขาจะไม่รับนะคะตอนนี้เขาแห้งแล้ว กระจกเขาก็จะลื่นแปะแปะแปะขึ้นมาลองดูนะคะ เพราะเราแปะแล้วเนี่ยมันจะไม่ขึ้นหรอกแต่ตอนนี้เขาแห้งแล้วเขาเย็นนะคะอากาศในนี้ ก็จะได้ เกาะสีแล้วนะคะตอนนี้ถ้าพูดถึงเราตกแต่งตอนนี้เราก็จะตกแต่งได้แล้วล่ะ ก็คือจะตกแต่งไปเลยเพราะว่าตรงนี้เป็นบรรยากาศ ที่อ่อนกว่าเพื่อนเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ทาสีไว้ก่อนตรงนี้เขาจะไม่รับ แล้วก็จะวิ่ง เป็นเนื้อของกระจกแทนนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรา เก็บส่วนที่เป็นสีฟ้าโดยใช้สีขาวอย่างเดียว พู่กันเราที่แปะเราใช้อยู่อันเดียวนี่แหละค่ะ พู่กันที่แปะเนี่ยก็จะไปถูกเช็ดสีอื่นไปหมดแล้วพอเราตบสีขาวก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวอยู่ละ บางคนใช้พู่กันเยอะมาก สีละอันเลยพู่กัน ก็ดีนะคะได้ฝึกแต่จริงๆเราต้องหลบเลี่ยงนิดนึง ฝึกว่าเวลาเราไปไหนแล้วมีแค่ดินสอกับปากกาหรือพู่กันเพียงอันเดียว ก็ใช้ได้นะคะ ไหม ดูดีแล้วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศส่วนที่อยู่ไกลออกไปทีนี้ครูจะเก็บให้เป็นก้อนนิดนึง ไกลๆก็ยังมีส่วนที่เห็นสีเข้มๆนะคะนิดหน่อย เป็นส่วนแยกของเขา เดี๋ยวคราวหน้าเราตั้งขึ้นหน่อยแล้วกันเนาะจะได้เห็นชัดๆ แต่กระจกต้องระวังนะคะร่วงลงมาแตกบาดเจ็บอีก เน้นนิดนึง ส่วนที่เป็นร่องนะคะ ใช้สีขาวตบ เวลาเราแตะสีเราก็ใช้พู่กันเนี่ยตั้งไปแตะแบบนี้แล้วก็จิ้มขึ้นมา อันนี้หมายความว่าสีเขา สีฟ้าเริ่มแห้งนะคะเราตบสีขาวกับสีดำนิดหน่อย เราก็จะได้ลายเขาที่อยู่ไกลออกไป ก็ยังเหลือก้อนนี้ก้อนหนึ่งนะคะ สุดท้าย แล้วอันนี้เราพอตบทางนี้ข้างที่ทางขวามือครูนี่ก็เริ่มจะยังแฉะอยู่เพราะว่ามีสีที่ โปะสุดฤทธิ์ไปแล้วนะคะเพราะนั้นก็ต้องปล่อยเขาก่อน อาทิตย์หน้าเราก็จะมาเก็บให้เห็นว่าสวยมากๆอันนี้เราจะตบอีกก็ได้แต่มันจะเป็นสีเขียวแล้วนะคะ ยังก็แห้งแล้วเหมือนกันแต่ยังไม่สนิทเพราะใช้สีเยอะอยู่ เราก็ตบสีเขียวรอไปก่อนก็ได้นะคะ เป็นลักษณะของการ ปะลงไปเล็กๆเหมือนคราวที่เราทำก้อนหินในแม่ริมทะเล เนี่ยถ้าดูดีๆจะสวยมากนะคะแล้วก็เพิ่มสีเข้าไป ครูจะเว้นให้เป็นเห็นเป็นก้อนๆไว้ก่อนเพราะสีเราบีบไว้เยอะ เดี๋ยวแข็งหมด ถามว่าเสร็จในวันเดียวไหม ถ้าอยู่ในที่ที่แห้งๆนะคะเสร็จนะคะเสร็จในวันเดียว พอเราทิ้งให้แห้งแล้วเราก็กลับมาตบใช้เวลาไม่เยอะ เพราะตอนนี้ ดูจากตรงนี้แล้วแห้งหมดแล้วอ่ะ ตบเสร็จเลยดีไหมคะขออีก2 ชั่วโมง <laughs> ไม่ให้นะคะ เขาไม่ให้ค่ะยกแล้ว5 นาที ไม่เป็นไรค่ะสัปดาห์หน้าเรามาต่อกันงานนี้สวยมาก เดี๋ยวเอาไว้โชว์ อันนี้ก็ค่อยๆแห้งแล้วนะคะแห้งแล้ว ไม่มีรอยนิ้วแล้ว ไม่เป็นไรสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์หน้าเรามาตบกระจกกันต่อ แล้วก็จะมีน้ำตกไหลมาแถวนี้แถวนี้แถวนี้ โอเค ได้ สวยมากเลยค่ะตอนนี้ถึงจะยังไม่เสร็จนะคะก็จะดูดีละถ้าเดี๋ยวก็จะจับให้ชัดๆดูให้ชัดๆว่าเดี๋ยวครูหันให้เห็นชัดๆว่าน้ำตกของครูสวยงามมากแม้แต่อยู่ในกระจกเดี๋ยวให้เขาจัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของน้ำตก เขาเรียกอะไรล่ะลำธารหรือว่ายังไงสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ดูต้นแบบด้วย ฝากต้นแบบดูด้วยนะคะ จะคล้ายๆแล้วก็สดใส คิดว่า สัปดาห์หน้าเราคงจะเก็บรายละเอียดได้นะคะโดยอันนี้เราก็ปล่อยให้เขาแห้งไปสัก1 ชั่วโมงก่อน แล้วเราค่อยเก็บ ขนย้าย ระวังนิดนึงกลัวว่าจะแตกถ้าสัปดาห์หน้ามีโอกาสอาจจะมีกรอบมาเลยก็ได้นะคะก็จะได้เห็นว่างานอันนี้พอเสร็จปุ๊บใส่กรอบให้ใครได้เลยนะคะ ก็ไม่ยากสำหรับการระบายสีเน้นนิดนึงคือการเก็บ มองสีนะคะเห็นสีอะไรใส่สีนั้นไปก่อนเพราะงานกระจกมันไม่ยากเวลาเราใช้สีน้ำมันลงไปตบ แล้วก็ทิ้งให้เขาแห้งโดยไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะก็จะได้ภาพที่สวยงามแล้วก็ทำได้เยอะมากพอสมควรสำหรับผู้ที่ฝึกหัดนะคะใช้กระจกเล็กๆก็ได้แล้วก็ใส่กรอบเอา สัปดาห์หน้าเราก็จะมาเก็บรายละเอียดรูปนี้ให้เสร็จนะคะก็ พบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ